สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พ้อกับบ่าวนัดฮักนัด ชาแนลนะครับ มื้อนี้บ่าวนัดสิมากินบักยม คันฮักบ่าวนัดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวนัดนำเด้อพี่น้องเด้อ พูนะ บ่าวนัดเฮ็ดลงทุนเอาเบิดก้านเลยพี่น้อง มันสิเบิดบ่ล่ะเนี่ย คันกินเบิดนี่บ่าวนัดว่าขี้แตกคักๆเลย กินหน่วยแรกเบิ่งเด้อพี่น้อง มันสิส้มส่ำใด ส้มพี่น้อง คันสมมุติว่าบ่าวนัดกินเบิดนี่ บ่าวนัดขอหน่วยละหนึ่งซับสไครบ์ได้บ่พี่น้อง คันได้ โอ้ย บ่าวนัดกินเบิดนี่ โอ้ย กินได้เนี่ย เบิดนี่ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก 500 ซับพี่น้อง โอ้ คันคนติดตาม 500 ซับนี่สุดยอดเลยพี่น้อง ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามในช่องติ๊กต็อกฮักนัด ชาแนล กับช่องยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ กินได้บาดนี่พี่น้อง บ่อยากกินแต่ว่าต้องกินให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าพี่น้องอุตส่าห์มาเบิ่งให้นะพี่น้อง บ่าวนัดก็สิกินให้เบิ่ง มันอันนี้มันกำลังแบบเป็นหนุ่มพอดีพี่น้อง ถ้ามันเฒ่าแล้วมันก็สิแซ่บ คันเป็นหนุ่มนี่มันส้มขนาดพี่น้องเอ้ย บางทีพุ้น เบิ่งหน่วยพี่น้อง หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่นั่น จ๊ะเอ๋ได้เลยเด้อพี่น้อง พุ้น บางทีเบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆเลยพุ้น อุ้ย คันไผกินแล้วบ่ขี้แตกนี่ถือว่าบ่แม่นคนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นคนก็เป็นหมา บ่าวนัดสิบอกอีกอย่างหนึ่ง ใบมันนี่เด้อพี่น้องเด้อ ยอดมันเนี่ย ถ้าเป็นผักนี่พี่น้อง กินกับอิหยังก็ ตำบักยม เฮ้ย บ่แม่น บ้าแล้ว กินกับลาบแม่นบ่ อ๋อ เอ้า ลาบกินได้ด้วยเหรอ โอ้โห บ่เคยฮู้ เคยกินแต่กับข้าวปุ้นพี่น้อง บ่าวนัดเอาไปกินกับข้าวปุ้นแซ่บ พู้น ใบอ่อนแนวนี้ หาว่าบ่าวนัดขี้ตั๋วอีก แต่ว่าคนอีสานคือกันสิฮู้นะครับ นี่กิน เดี๋ยวบ่าวนัดกินให้เบิ่งก็ได้พี่น้อง ฮะ ฮะ ที่บ่าวนัดคายถิ่มก็เพราะว่ากินเบิ่งตัวอย่างซื่อๆ เพราะว่ามันกินได้ อันนี้บ่มีแนวกัด ไผสิกินได้เนาะ บ่มีแนวกับ พี่น้องเบิ่งแมวพุ้น เบิ่งแมว แมว เบิ่งแมว เห็นบ่แมวพุ้น เออ แมวตัวงามๆ สงสัยบ่าวนัดก็สิกินคำใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งแหล้วบาดนี้ ก่อนสิปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เอาคำใหญ่ๆเลย คำไหนวะ โอ้โห คำนี้เลย อื้อหือ อ่ะ กินก็ได้พี่น้อง บ่าวนัดต้องทำใจหลายพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนะอันนี้นะแม่ เห็นว่าก็ได้ อย่าเห็นแต่อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อ อ้าว คันเบิดนี่คือสิบ่ไหวดอก แต่ขนาดพวงเดียวก็ยังสิตายเลยพี่น้อง อันนี้ได้จักนาทีแล้วพี่น้อง 3 นาที อีกนาทีเนาะพี่น้องเนาะ อีกนาทีหนึ่งก็ได้เป็น 4 นาที บ่าวนัดก็สิลงให้เบิ่ง แต่ว่าบ่าวนัดลงช่อง ลงติ๊กต็อกก็เด้อพี่น้อง คันผู้ใดอยู่ติ๊กต็อกก็อย่าลืม เข้าไปเบิ่งบ่าวนัดที่ช่องฮักนัดชาแนลนะครับผม ฮักนัดชาแนล ดกครับพี่น้อง ดกขนาดเลย ถือว่าดกมากเลย โอ้ย ต้นคือสิบ่เห็นดอกพี่น้อง อ่ะ คำสุดท้ายพี่น้อง ใหญ่ๆเลย อ้าว อันนี้มันมากวนแล้วพี่น้อง อ่ะ เบิ่งเลยพี่น้อง บ่ได้สิวะ น่าเกลียดมากเลยพี่น้อง โอเคครับ บ่มีไผกินได้ดอกหลายปานนี้ บ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะ คันที่บ่าวนัดเฮ็ดบ่สุภาพหรือจั่งใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อครับเด้อ เพื่อความบันเทิง อาจสิบ่บันเทิงก็ขอโทษขออภัยนำแหน่ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ